สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราผมจะนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสระทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับเพื่อนๆท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนๆได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือนะครับถ้าติดต่อผมแล้วไม่รับความสะดวกก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก เก้า หก เก้า สาม นะครับเพื่อนๆนะครับ ลองโทรมานะครับก็จะมีแอดมินรอรับสายเพื่อนๆอยู่นะครับ หรือนะครับในกรณีที่นะครับอยากจะเข้ามาติดตามนะครับเพจของเรานะครับ หรือติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็ เฟซบุ๊กแฟนเพจก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลยนะครับเพื่อนที่อยากจะแนะนำเลยนะครับ หน้าตาของเพจก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เข้าไปศึกษานะครับ ไม่เช่าหาไม่ไม่ว่าอะไรเลยนะครับเพื่อนนะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนนะครับว่ารายการไหนนะครับ ข้อมูลนะครับ ความน่าสนใจเป็นยังไงนะครับเพื่อนนะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็นะครับ ถ้ารายการไหนตรงใจเพื่อนๆนะครับ ก็ทักแอดมินไปทำการซื้อขายได้เลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ ก็นะครับ คุณโอนกันมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอน รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับ กลุ่ม Facebook อะไรต่างๆนะครับ ที่มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะครับ คนไม่ดีก็เยอะ แต่คนไม่ดีก็มีไม่น้อยเช่นกันนะครับเพื่อนๆนะครับ คราวซวยอาจจะไปโดนคนที่ไม่ดีก็ได้นะครับ โอนเงินไปแล้วอาจจะไม่ได้ของ ได้ของแล้วอาจจะไม่แท้นะครับ พอไม่แท้แล้วก็ไม่มีการรับประกันนะครับเพื่อนๆ ก็โดนกันมาเยอะนะครับ เป็นข่าวเป็นคราวกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะไป เป็นอะไรแบบนั้นนะครับ เสียเวลาเรานะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มา ทักมาที่เพจของเราได้เลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพจนะครับ ก็นะครับยอดขายทั้งสองเพจนี้ก็โอเคเลยนะครับเพื่อนมีเพื่อนกดติดตามแล้วก็เข้ามาเป็นลูกค้ากันเยอะเลยนะครับ ถูกคอถูกใจนะครับกับแอดมินท่านใดนะครับเคยซื้อขายกันก็นะครับ ตามสะดวกเลยนะครับเพื่อนนะครับหรืออย่าง ผมเนี่ยก็แอดไลน์เข้ามาเลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับแต่อย่างผมเนี่ยจะมีงานประจำเยอะสักหน่อยหนึ่งนะครับทำให้ไม่ค่อยได้รับความสะดวกเท่าไหร่ นะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ เราก็จะมา เริ่มกันเลยนะครับเพื่อนนะครับที่นะครับรุ่นที่เพิ่งเคยหยิบเคยจับเป็นเล่มแรกนะครับเพื่อนนะครับนั่นก็คือ นี่เลยนะครับ นะครับ ปราบไพรีนะครับรุ่นแรกนะครับ ซึ่งปราบไพรีรุ่นแรกเนี่ยนะครับจะออกปีหกหนึ่งนะครับเพื่อนนะครับสายกาแบบนี้นี่สร้างทั้งหมดเก้าสิบหกเล่มเท่านั้นนะครับ สร้างทั้งหมดเก้าสิบหกเล่มนะครับ แล้วก็นะครับ จะมีความพิเศษ นะครับแน่นอนนะครับสำหรับมีดรุ่นนี้นะครับก็คือนะครับจะมีตะกรุดเงิน นะครับตะกรุดเงิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลวงพ่อท่านจานมือนะครับแล้วก็ จะมีผงพายเทพกุมารนะครับแล้วก็ บรรจุอยู่ในกันมีดนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ผงอิทธิเจเกษาและต่างๆของหลวงพ่อมีอยู่ครบครันเลยนะครับรุ่นนี้ นะครับแล้วก็ด้ามและฝักเนี่ยทำจากไม้กุฏิเก่านะครับ หลวงพ่อกันหลวงพ่อนกวัดเขาแก้วนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับเล่มนี้ถือว่าสวยงามเก็บมาอย่างดีเลยนะครับเพื่อนนะครับสาริกาด้ามตัดนะครับสร้างเก้าสิบหกเล่มเท่านั้นนะครับ เล่มนี้ถือว่า สวยงามนะครับจริงๆนะครับเป็นลายต่อแบบนี้นะครับ หมายเลขเจ็ดสิบสองนะครับเพื่อนนะครับซึ่ง ที่เอามาให้ชมเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นอันที่หายากนะครับปราบไพรีรุ่นแรกปีหกหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นเล่มแรกที่ผ่านมือผมนะครับ สาริกาแบบนี้นะครับซึ่งเล่มนี้ก็นะครับ ลูกค้าก็ปิดโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้อัดคลิปนะครับยังไม่ทันได้ถ่ายรูปเลยนะครับเพื่อนนะครับ จังหวะที่เป็นของใครก็คนนั้นแหละครับเพื่อนนะครับทักมาก็นะครับพูดคุยกันก็ นะครับ ปิดเลยนะครับเพื่อนนะครับโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาให้ชมกันนะครับเพื่อนถ้าเจอก็อย่าให้ผ่านมือไปง่ายๆนะครับ ที่สำคัญนะครับปลุกเสกถึงหกวาระเลยนะครับโดยวาระสุดท้ายเนี่ยนะครับชุบน้ำทิพย์นะครับ น้ำทิพย์เนี่ยเป็น ข้อมูลนิดนึงนะครับน้ำทิพย์นี่มาจากเวียงเจ้าเงาะจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็ ข้อมูลเยอะเลยนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็สร้างน้อยนะครับ พุทธคุณก็ไม่ต้องห่วงนะครับโดยเฉพาะผงพายเทพกุมารเนี่ย อ่าอันนี้ผมไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นเป็น ผงพายชุดด้วยกันกับ ที่อุดอยู่ในกลั่นมีดมหาป่าปีหกหนึ่งไหมนะครับอันนี้ผมไม่ยืนยันนะครับแต่ผมว่าน่าจะใช่นะครับเพราะผงพายเทพกุมารเนี่ย ในชุดนั้นนี่คือ อ่า มันมีเยอะนะครับหมายถึงว่าเวลาเขาผสมเขาก็ไม่ได้ผสมเยอะอะไรนะครับก็มีเป็นแค่มวลสารเข้าไป ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับดังนั้นนี่ไม่น่าจะทำเสร็จ นะครับหมดไปในรุ่นเดียวนะครับน่าจะมีเหลือในปีหกหนึ่งเนี่ยน่าจะมีได้หลายๆรุ่นนะครับที่ได้ผงพายเทพกุมารชุดนั้นไปนะครับซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์ก็นะครับ มีดพวกนี้จะเป็นตำนานแน่นอนนะครับราคาขยับขึ้นทุกวันเลยนะครับหยิบจับไม่ได้นะครับสภาพ ยังไงก็มีราคาหมดนะครับ นะครับขออย่าให้แบบ แบบ ขออย่าให้แบบ อ่าเขาเรียกอะไรล่ะ โทรมจนแบบดูไม่ได้นะครับแบบนี้นี่มีราคาแน่นอนนะครับก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ที่มองเห็นการไกลนะครับนะครับ จะสวยจะไม่สวยพุทธคุณเท่ากันนะครับสภาพนี้ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับเพื่อนนะครับก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ รุ่นกันภัยปีหกสองนะครับพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นรุ่นสองนั่นเองนะครับ อันนี้รุ่นแรกนะครับออกปีหกหนึ่ง กันภัยนี่ถือว่าเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นสองออกปีหกสองนะครับซึ่งถือว่าเป็นมีดในตำนานไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า เนื่องจากจำนวนการสร้างที่น้อยแล้วก็หายากแล้วก็พุทธคุณไม่แพ้ไม่แพ้รุ่นแรกแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับนั่นก็คือนี่เลยนะครับ ซึ่งใครที่ศึกษาจะรู้ว่านะครับ มีความพิเศษแน่นอนนะครับอย่างเป็นด้ามจำปีแบบนี้สร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับด้ามและฝักทำจาก นะครับ ไม้กุฏิเก่าหลวงปู่เฮงนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นด้ามตัดเนี่ยนะครับก็จะเป็น กุฏิเก่าของหลวงปู่เทพวัดสะทะเล นะครับเพื่อนนะครับ นะครับก็ข้อมูลก็พยายามจะหาข้อมูลนะครับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวขออีกทีแล้วกันนะครับเพื่อนนะครับด้ามจำปีนะครับทำจาก นะครับ เสาโบสถ์เก่าของหลวงปู่เทพวัดสะทะเลนะครับส่วนด้ามตัดเนี่ยเป็นของหลวงปู่เฮงนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับ นะครับข้อมูลหลายรุ่นหลายอย่างก็เยอะนะครับดังนั้นนี่นะครับหายากแล้วนะครับเพื่อนนะครับบรรจุตะกรุด ที่เป็นนะครับ สังกะสีกุฏิเก่าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นที่สอดแสวงหาของนักสะสมอยู่แล้วนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมมานานแล้วนะครับรุ่นกันภัยปีหกสองนั่นเองนะครับปิดเล่มนี้ไปครับเหลือหนึ่งเล่มนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับทักมาได้เลยนะครับเล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ที่ปิดไปเร็วเพราะว่าเจ้าของ คนที่ปิดเล่มนี้นะครับเขาก็จะถามหาแล้วก็จะเรียบร้อยเลยนะครับทั้งสามเล่มนี้ก็คือปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอนเงินแล้วนะครับดังนั้นเล่มนี้นี่นะครับยังว่างนะครับหรือจะเป็นมีดทรงปลาหมอนะครับใบสแตนเลสแบบนี้นะครับด้ามและฝักทำจาก ไม้เสาสลาเก่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านั้นเองนะครับและพิเศษนะครับก็คือเป็นไม้กระพี้เขาควายด้วยนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่มีลายสวยงามและก็หายากนะครับ ราคาแพงไปอันดับสามนะครับรองจากไม้ พยุงไม้ชิงชันนะครับแล้วก็เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับที่หายาก คนนิยมเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรพวกนี้ครับลายไม้มันจะสวยนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่โตช้าหายากนะครับ ดังนั้นนี่นะครับ ใครที่สนใจนะครับใบสแตนเลสสิบสองเล่มเท่านั้นนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ เสมาเต็มใบทรงเครื่องแบบนี้ซองกล่องเดิมแบบนี้ก็ยังอยู่นะครับ หรือจะเป็นนะครับปีหกสองก็นะครับพยัคฆ์กบินก็นะครับกรรมการสร้างยี่สิบเล่มนะครับหมายเลขสิบเจ็ดก็ยังอยู่นะครับเพื่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่รีบนะครับเพราะว่าหาดูยากแล้วนะครับหรือจะเป็น ใบเหล็กธรรมดาก็สร้างหนึ่งร้อยแปดเล่มก็นะครับอย่างน้อยก็เก็บไว้ให้อัดคลิปไว้ชมก็ได้นะไม่ซีเรียสนะครับก็รอเจ้าของนะครับเพื่อนนะครับไม่เป็นไร นะครับหรือจะเป็นนะครับ มีดปีหกหนึ่งแบบนี้นะครับ ปากกาปีหกหนึ่งก็มีเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วเพิ่ง เจอเป็นครั้งแรกก็คือไม้กระพี้เขาควายนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับซึ่งนะครับไม้กระพี้เขาควายเนี่ยนะครับก็เป็นไม้ที่หายากอยู่แล้วนะครับในปีหกหนึ่งก็ ที่ผมเคยผ่านมือนะครับก็จะเป็นห้านิ้วนะครับส่วน สองจุดห้า นิ้วนี่เพิ่งเพิ่งได้จับเป็นเล่มแรกเลยนะครับไม้กระพี้เขาควายนะครับสวยงามมากครับลายไม้จะสวยนะครับเล่มนี้นะครับ อ่า หรือจะเป็นนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับสาริกาเลื่อนสรรศักดิ์เนี่ย นะครับตอนนี้เหลือที่ผมอยู่ที่แค่สองเล่มเท่านั้นนะครับเพื่อนใครที่ยังไม่มีนะครับ นะครับมีดเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกและรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนนะครับของหลวงพ่อตั้งแต่มีมีดมานะครับสร้างมีดมาจนโด่งดัง นะครับก็คือเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยนะครับท่านเลื่อนจากชั้น นะครับสามัญนะครับเป็นข้ามชั้นนะครับมาเป็นชั้นราชเลยนะครับเพื่อนนะครับจากพระครูนิวิตปุญญากรนะครับมาเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับดังนั้นนี่ นะครับเป็นเล่มเดียวเล่มแรกที่ตอกเจ้าคุณด้วยนะครับใครที่ยังไม่มี นะครับผมแนะนำเลยครับว่าอนาคต นะครับจะราคาสูงแน่นอนเพราะว่า กับด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างครับผมไม่ได้มีเอี่ยวในการที่จะ มาพูดเชียร์อยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับผมไม่รู้จักเลยใครสร้างนะครับผมรู้แต่ว่าวัดสร้างนั่นแหละแต่ว่าผมไม่ได้รู้ว่าใครเป็นคนที่ เป็นผู้ดำเนินงานด้วยซ้ำนะครับไม่ได้รู้จักกรรมการวัดด้วยซ้ำนะครับแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าเก็บเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับจำนวนการสร้างเพียงสี่ร้อยเล่มเท่านั้นนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับและผมจะบอกอย่างหนึ่งก็คือขนาดมีดวัดธรรมดานะครับที่เป็นสาริกาด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ ราคายัง นะครับแทบจะเท่ากันแล้วนะครับเพื่อนดังนั้นนี่ราคานี้ไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ ส่วนตัวผมเก็บไว้หลายเล่มแล้วนะครับก็คือเอามาออกมาแบ่งอีกแค่สองเล่มสุดท้ายนะครับแล้วก็จะเก็บยาวแล้วนะครับเพราะว่ามันหาไม่ได้นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับก็ไม่รู้ว่าต่อไปเจอแล้วจะราคาเท่าไหร่นะครับซื้อเข้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดห้านิ้วนะครับก็ยังอยู่นะครับคัจ สิงห์นะครับพัฒนามงคล นะครับเก้าสิบเก้าปี นะครับปีหกสามนะครับ ใครที่ชอบที่ความศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็น ใบนะครับ ปกตินี่มีดของหลวงพ่อเนี่ยอย่างมีดวัดปกติเนี่ยใบ มีดเนี่ยจะเป็นเหล็กธรรมดาไปตีร้อนมานะครับก็ยัง นะครับอาศัยพุทธคุณที่อยู่ในกลั่นมีดนะครับเพื่อนก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับดังนั้นรุ่นนี้นี่มีความพิเศษก็คือใบนี่จะเป็นเหล็กอาถรรพ์ต่างๆนะครับมีมวลสารที่อยู่ในเหล็กใบเหล็กเนี่ยเยอะมากนะครับ นะครับแล้วก็มวลสารที่อยู่อยู่ในกลั่นมีดนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับจำนวนการสร้างไม้ละ นะครับ ประมาณสองร้อยเล่มเท่านั้นนะครับนี่ไม้มะขามนะครับหมายเลขหนึ่ง สอง สามหมายเลขเรียงนะครับเมื่อปีหกสามเนี่ยใครที่เข้าไปในศึกษาในตอนนั้นจะรู้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่แพงที่สุดเลยครับแล้วก็ฮิตที่สุดเลยนะครับอตอนนี้ก็รอเจ้าของนั่นเองนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ นะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าน้องก็ฝากมานะครับใครที่ยัง ไม่มีนะครับหรือลังเลอะไรยังไงก็โทรมาต่อรองราคาได้นะครับเพื่อนนะครับน้องก็ฝากมานะครับ ผมไม่ได้บวกอะไรมากมายนะครับเอาแค่ค่าส่งท่านเองนะครับอยากจะ น้องก็อยากจะใช้ตังค์นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับก็ลอง ติดต่อเข้ามานะครับเพื่อน หรือจะเป็นมีดวัดปกติก็มีแบ่งปันนะครับไม่จะเป็นไม้ศาลาหลังเก่าก็จะเป็นออกสีดำๆแบบนี้นะครับจะเป็นไม้ศาลาหลังเก่านะครับหรือจะเป็นไม้ขนุนตายพายนะครับแบบนี้สีเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งลายนิยมนะครับก็จะเป็นเสมาครึ่งใบนะครับก็มีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับไม้ขนุนเนี่ยจะมีสามลายนะครับที่ที่ผมนะที่พอจะมีจะแบ่งปันนะครับก็จะเป็นเสมาครึ่งใบหน้าเกี้ยวแล้วก็จากนาลายนั่นเองนะครับส่วน ไม้เสาศาลาแบบนี้นะครับอย่างเล่มนี้ก็จะเป็น นะครับเสมาครึ่งใบนะครับ แต่ของเราเนี่ยถ้าเป็นไม้ ศาลาหลังเก่าแบบนี้นี่จะมีครบทั้งห้าลายนะครับเพื่อนนะครับครบทั้งห้าลายเลยนะครับเพื่อนครับทักมาใครที่อยากจะสะสมเป็นคอลเลกชันนะครับก็ได้นะครับจริงๆแล้วเสมาครึ่งใบเนี่ยนะครับถ้าถามว่าของปีนี้นี่อันนี้คือ ผู้ได้ฟังในกรณีศึกษานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบความสวยก็สะสมได้นะครับแต่ไม่ได้เป็นลายที่หายากอะไรแล้วนะครับ ถ้าจะถ้าเป็นปี ลึกๆนะครับอย่าง หกสิบ หกสิบเอ็ด แบบนี้นี่โอ้โหอันนั้นนี่ ถ้าเพื่อนๆเจอนี่ให้รีบเก็บเลยนะครับมันหายากนะครับไม่ค่อยมีให้เจอเลยนะครับนานๆจะโผล่มาทีนะครับถือว่าเป็นของหายากนะครับสำหรับลายเสมาครึ่งใบแม้แต่ต้นปีหกสามนั่นเองนะครับต้นปีหกสามก็ยังเตะตอกออกมาไม่ไม่เยอะนะครับ ใครเห็นนี่ก็วิ่งแย่งกันเหมือนกันนะครับผมเคย นะครับเคยได้มาแล้วก็ลงแป๊บเดียวเลยนะครับภายภายในไม่กี่ อึดใจเท่านั้นปิดเลยนะครับโอนเลยนะครับเพราะว่าเสมาครึ่งใบเนี่ยถ้าตั้งแต่ต้นปีหกสามลงไปเนี่ยถือว่าเป็นลายที่นิยมแล้วก็หายากสุดนะครับแต่ถ้าปีหกสี่เนี่ย ก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่นะครับเขาก็ต่อออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังมีความสวยงามเข้มขลังนะครับใครที่สนใจอยากได้จะไปสะสมก็นะครับมีแบ่งปันแน่นอนนะครับเพื่อนครับทักมาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นนะครับสุดยอดในตำนานนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับมีดวัดเนี่ยก็เป็นตำนานได้นะครับผม บอกเลยว่ามีดที่ผมบูชาแล้วชีวิตผมเปลี่ยนก็จะเป็น เล่มแรกในชีวิตก็คือปีหกสิบนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ดีหมดทุกรุ่นนั่นเองนะครับแต่ผมได้ปีหกสิบเนี่ย มาเป็น นะครับเล่มแรกนะครับ แล้วก็บูชาเรื่อยมานะครับอย่างวันนี้ก็มีเข้ามาอีกหนึ่งลายนะครับ อันนี้ก็คือต่อโคตรตัวพระต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับไปเจอที่ใน กระดานประมูลอะไรพวกนี้ก็ให้ระวังนะครับไม่เป็นไม่อะไรเนี่ยให้ทักมาถามได้นะครับศึกษากันได้นะครับผมอยากให้เพื่อนได้ของแท้ไปบูชานะครับไม่ต้องเช่าผมก็ได้นะครับ อยากให้ได้ของแท้นะครับอย่างหน้าเก้เล่มนี้ถือว่าสวยงามเลยนะครับเพื่อน นะครับต่อโค้ดตัวพระนะครับนี่เลยนะครับ ต่อโค้ดตัวพระนะครับปีหกสิบนะครับถือว่าเป็น มีดรุ่นแรกที่ต่อโค้ด อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับซึ่งปีหกสิบเนี่ยผมจะบอกเพื่อนๆว่า นะครับ เขาไม่ได้พอเริ่มปีหกสิบปั๊บไม่ได้ต่อโค้ดเลยนะผมบอกเลยนะอันนี้ฟังเป็นความรู้นะครับเพื่อนนะครับจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันนะครับ มีดปีหกสิบเนี่ยมาต่อโค้ดตัวพระเนี่ย นะครับน่าจะ ไล่ๆกันก่อนหรือหลังเสาห้าปีหกสิบไม่นานนะครับน่าจะก่อน น่าจะก่อนเสาห้าปีหกสิบหรือหลัง ไม่นานนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับดังนั้นนี่ปีหกสิบเนี่ยนะครับที่ตอกชื่อหลวงพ่อ นะครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนแล้วก็สองห้าหกศูนย์เนี่ยนะครับ มันยังมีที่ไม่ต่อโค้ดตัวพระเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันไอ้คำว่าเยอะเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็มี นะครับมีแต่ก็ไม่ค่อยเห็นหรอกแต่มี นะครับแล้วก็มีดปีห้าเก้าก็เช่นกันที่ไม่ได้ต่อโค้ดนั่นก็จะประมาณเดียวกันเลยนะครับอย่างปีห้าเก้าก็จะมีพศมีชื่อหลวงพ่อแต่ไม่มีโค้ดนะครับพอมาปีหกสิบต้นปีนี่ก็จะไม่มีโค้ดเช่นกันนะครับดังนั้นนี่เล่นหาได้นะครับสำหรับคนที่ดูเป็นนะครับดูลายตอกดู แหมดู เนื้อเหล็กเป็นเนี่ยเขาก็เล่นได้นะครับราคาเช่าหามันก็จะ drop ลงมาหน่อย จะไม่สู้แบบมีโค้ดเพราะมีโค้ดเนี่ยมันจบอยู่แล้วไม่ต้องเถียงกันนะครับเพื่อนนะครับ อ่าอย่างเล่มนี้ก็โค้ดชัดนะครับแล้วก็ลายต่อก็สวยงาม นะครับแล้วก็มีดเก็บอย่างดีที่สำคัญก็นั่นแหละครับ นะครับ ตอนนี้นี่ลายเซ็นหลวงพ่อเนี่ยมีค่าเสมอนะครับนี่นะครับ ลายเซ็นของท่านมีหลายแบบนะครับใครที่อยากจะสะสมลายเซ็นก็แบบนี้เลยก็ใช้ได้นะครับ ราคาไม่มีถูกแล้วนะครับเพื่อนนะครับโลกโซเชียลแบบนี้นะครับ เขารู้ก็เห็นกันหมดนะครับกลุ่ม Facebook แต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับคนติดตามกันหลายหมื่นเป็นแสนนะครับดังนั้นนี่ โอกาสที่ของจะหลุดรอดยากนะครับในราคาหลุดนะครับดังนั้น นะครับซื้อเข้าเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรนะครับเพื่อนดังนั้นนะครับถ้าเจอราคาขยับขึ้นทุกวันเนี่ย คือผมเนี่ยไม่ได้มี power อะไรอยู่แล้วนะครับผมซื้อของมาเนี่ย ผมไม่อยากติดมือหรอกนะครับถ้าผมไปบวกเยอะเนี่ยผมก็ขายออกยากถูกไหมนะครับดังนั้นนี่ บางรายการเนี่ยนะครับทุนมาหมื่นกว่าบาท สองหมื่น นะครับกำไรไม่ถึงห้าร้อยก็มีนะครับซึ่งถ้าเอาหลักความเป็นจริงของคนที่เล่นเนี่ยเล่นหาเนี่ย ของหมื่นหนึ่งเนี่ยต้องมีอย่างน้อยพันสองพันแล้วครับกำไร นะครับดังนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะซื้อมาเกือบ สองหมื่น กำไรห้าร้อยแต่ถ้าผมไม่ไม่เอามาใครจะเอามาล่ะครับ ผมไม่เช่าคนอื่นเขาก็เช่านะครับแล้วเพื่อนๆจะเอาจากไหนนะครับเพราะหลายๆท่านลูกค้าผมเนี่ยเขารอผมอย่างเดียวเลยนะครับให้ไปเช่าที่อื่นหนึ่งก็คือดูไม่เป็นสองก็คือ โอนเงินไปก็ไม่รู้จะได้ของไหม นะครับก็จะมีความกังวลหลายอย่างครับแต่เช่าที่ผมเนี่ยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปเนี่ย แล้วยังไม่กล้าเนี่ยผมถือว่าเสียโอกาสนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า อี พี ที่สองร้อยกว่าแล้วนะครับตอนนี้ ไม่มีใครมาเม้นด่านะครับว่า อ่าเป็นมิจฉาชีพนะครับโอนเงินมาแล้วไม่ได้ของ แล้วก็ได้ของแล้วก็เก๊อะไรประมาณนั้นไม่เคยมีใครมาด่านะครับดังนั้นนี่เช่าหาสบายใจครับเช่าหาที่ร้านเนี่ยนะครับผมดูขาดทุกโค้ดทุกปีมีดที่ผ่านมือผมนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นรุ่นประสบการณ์นะครับ ผู้กองเลิศนะครับที่เคยเล่ากันในคลิปเก่าๆนะครับก็คือปีหกหนึ่งแบบนี้นะครับซึ่งผมบอกนะครับว่าไม้ ขนุนตายพายแบบนี้เนี่ยมันหายาก นะครับสำหรับปีลึกๆนะครับ นะครับ แล้วก็มีลายเซ็นแบบนี้นี่ ก็พบเจอยากเช่นกันนะครับ ซึ่งก็มีมาแบ่งปันหนึ่งเล่มนะครับราคาก็ยังไม่แรงนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับปีหกสิบเนี่ยราคายังทิ้งห่างกันเยอะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีดปีหกหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายนะครับราคาต้องไปแบบ เขาเรียกว่าหายใจรดต้นคอกันน่ะแบบนั้นเลยแต่เล่มนี้ยังราคายังห่างกับปีหกสิบเยอะนะครับ ใครที่อยากได้มีดที่มีประสบการณ์สูงพุทธคุณสูงนี่ คือหลวงพ่อท่านเนี่ย นะครับควบคุมการบรรจุมวลสารเองทั้งหมดในปีประมาณปีหกหนึ่งลงมานะครับสำหรับถามกับคุยกับลูกศิษย์ใกล้ชิดที่เป็นคนที่รับใช้หลวงพ่อนะครับ เพราะว่ามวลสารเนี่ยมันมีหลายชนิดที่สามารถเข้ากันได้ และก็เข้ากันไม่ได้นะครับ ดังนั้นนี่ตามตำราเนี่ยจะเป๊ะมากนะครับช่วง ช่วงปีหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อท่านจะควบคุมเองเลยนะครับส่วนการบรรจุก็นะครับพอได้ มวลสารแล้วท่านก็มอบให้ลูกศิษย์ไปทำการบรรจุในกลั่นมีดนั่นเองนะครับดังนั้นนี่ประสบการณ์และความศักดิ์สิทธิ์นี่ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนนะครับท่านสร้างมีดท่านมาเนี่ยท่านไม่เคยสนใจเลยว่ามีดท่านจะโด่งดังไหม เพราะท่านรู้นะครับท่าน มีเขาเรียกอภิญญามานานแล้วแล้วก็ท่านก็อย่างรู้ หลายๆอย่างนะครับที่เป็นอนาคตนะครับหลายๆท่านเนี่ยเคยเล่าให้ฟังนะครับ ก็ถือว่าขนลุกขนพองเลยทีเดียว นะครับ ก็ท่านก็รู้ว่าของของท่านเนี่ยเป็นของดีนะครับท่านก็สร้างเรื่อยมาโดยที่ไม่ต้องสนใจเลยนะครับว่าจะจำหน่ายในตอนนั้นน่ะจะจำหน่ายได้ไหม นะครับไปถึงตอนนี้เป็นไงครับวิ่งหากันนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับ แล้วก็ราคาก็นะครับคูณกันเป็นสิบเท่าร้อยเท่าก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับ อีกรายการนะครับก็นี่ครับปราบชาตรีนะครับไม้พยุงแบบนี้ก็หายากนะครับเพื่อนๆครับก็มีมาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ นะครับใครที่สนใจนะครับ นี่ครับ หมุดเงินนะครับตอกอยู่ที่ ด้ามนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ นะครับใครที่สั่งมีดพัดร้อยแปดกับผมนะครับใบรับรองมาแล้วนะครับบัตรรับรองงานะครับรับประกันงาแท้ขึ้นทะเบียนครับงามีทะเบียนนะครับก็ผมก็ทยอยส่งให้แล้วนะครับเพื่อนนะครับ ก็มีบางท่านนะครับที่เป็นลูกค้าประจำก็ เดี๋ยวรอส่ง พร้อมกับวัตถุมงคลนั่นเองครับก็เลยยังเหลืออยู่ที่ผมนะครับแล้วก็พระปิดตานะครับก็ขอโทษลูกค้าท่านหนึ่งครับวันนี้ทักมานะครับจะให้เก็บปลายทางหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับแต่บังเอิญว่าทักมาแล้วผมก็จำไม่ได้นะครับบอกตรงว่าตอนนั้นมีลืมยอดบ้างลืมอะไรบ้างนะครับส่งไม่ครบบ้างก็มีนะครับ ก็เลยกลับไปดูก็โอ้โหนะครับ ก็มีสั่งจริงแต่ไม่ได้โอนตังครับก็คือจะเก็บปลายทางนั่นเองก็คือของหมดไปนานแล้วนะครับเพื่อนแล้วช่วงหลังมาเนี่ย ลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่โอนนี่ผมก็ดึงออกไปแล้วนะครับเพราะว่า ตะกรุดทองคำเก้าดอกแล้วก็ห้าดอกแล้วก็ไม่ยาทองคำเนี่ยออกแล้วนะครับดังนั้น ก่อนหน้านี้นะนะครับมันไม่มีลุ้นแล้วนะครับผมก็เลย เอาออกมาตั้งแต่ตอนโน้นนะครับเพราะผมรู้ว่านะครับพี่ท่านนี้ยังไม่โอนง่ายนะครับแล้วก็ พอพระส่งไปหมดแล้วมันมี ลุ้นแล้วผมก็นะครับก็คือไม่ส่งแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า นะครับก็นะครับได้ความรู้กันเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีดดีๆเราก็เยอะนะครับมีดวัดเขาล้อเนี่ยผมบอกเลยนะครับ นะครับ นะครับน่าใช้ที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับเหลือไม่เยอะนะครับเพื่อนๆบอกเลยนะครับก็ ใครที่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับก็ขอให้เฮงรวยกันทั่วหน้าเลยนะครับถูกหวยกันทั่วหน้าเลยครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโม วัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม